มินาซังคนนิจิวะ ก็คลิปนี้เรามาอยู่กับเกมแฝดห้า ก็ วันนี้ก็จะมานั่งเล่นอีเวนต์แล้วกัน มันไม่มีอะไรจะทำ ก็อีเวนต์นี้ที่มาก็เป็นอีเวนต์แบบ อื้อหือ เป็นอีเวนต์ที่เกลียดสุดๆ เกลียดมากๆ ก็คืออีเวนต์แบบ อีเวนต์ฟาร์มมาอัพตัวละคร อัพเวลเนี่ย โอ้โหแล้วแต่ละอัน ก็คือกว่าเราจะได้ตั๋วมาฟาร์มลำบากมาก เป็นอีเวนท์ที่ผมเกลียด มันไม่ชอบอ่ะ มันฟาร์มแบบฟาร์มเหนื่อยแบบโอ้โห อันนี้ผมก็ดอง Energy มาพอสมควร ดองมาสามสิบห้า แต่คลิปนี้ก็ฟาร์มไม่พอหรอก สามสิบห้านี่ใช้ไม่พอ
ゴトパズスタート。チェインすればいいんだ。
เพราะเราต้องการตั้งประมาณตั้งสามแสนกว่าเราจะได้การันตี
いい感じ。今さんチョコ。よし、つながった。一歩、
คลิปนี้ก็อาจจะมีตายบ้าง
難しい。
ก็ตามสเต็ปเกมอย่างนี้
課題は、
ถ้าดวงดีก็ไม่ตาย ถ้าดวงแย่ก็ตายเลย
ゴトパズ、
โอเคจบด่านหนึ่งอย่างง่าย
クリア。
ชุด โอ้แต่ชุดละนี้ก็สวยนะแต่ละคน
クリアボーナス。
สวยมากสวย ก็คือไม่เข้าใจว่าจะใส่หูมาทำไม ดูเหมือนว่าหูจะขยับแบบขยับได้ด้วย
よかった。
พี่ดูสายน้ำ ริบไปริบมา อืม แล้วเมื่อกี้ไปกดโดนรูปเพื่อนอ่ะ โอ้ คนเซ็ตครบ ของฉลองด้วย เนี่ย แต้มอีเวนต์ฟาร์ม โอ้โห เนี่ย อันนี้นี่เล่นด่านปกติ เล่นด่านปกติแต้มอีเวนต์มันน้อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้ามีตัว boost อ่ะ มันก็จะได้แต้มอีเวนต์เยอะกันหน่อย ซึ่งของที่เราสำคัญก็คือเราต้องมาเล่นตอนที่มันเป็น ไอช่วงเวลาพิเศษที่จะมีโอกาสออกด่านด่านพิเศษเยอะนะ
ゴトパズスタート。黄色い変だね。
โอ้ย และที่สำคัญคือเบื่อมาก
難しいな。つながった。
หลายๆคนที่มาเล่นใหม่เกมนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างจะงง ค่อนข้างจะงงกับแบบไอ
よ。
ไออะไร ต้องพูดว่า
侵略する火の
ระบบ ระบบของอีเวนต์อะ คือค่อนข้างงง
たくさん消えたね。
การ์ดเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
はい。あ
ก็ตามภาษาค่ายนี้
たくさん今年もよろしくね。
消えたね。やるときは。
やるよ。
ก็อีกเกมหนึ่งที่การ์ดพอๆกันก็อี ไอแฟนเช่าอ่ะ
少しお話ししよう。
แฟนเช่านี่ก็ได้ข่าวว่ามี
なくなってきたね。
collabo กับ ไอแฝดห้า แต่ไม่ได้เล่นแล้ว
つながった。
เสียใจด้วย
この気持ち
การ์ดก็น่าออกการ์ดทำออกมาค่อนข้างสวยนะสำหรับไอตอนที่มัน
わかるでしょ。
collabo กัน
まだまだいくよ。
ผมเห็นมาแล้วผมเห็นคนคนตัดออกมาอยู่พอสมควร
クリア。
การ์ดแบบการ์ดสวยเลย สวยอยู่
クリアボーナス。
แล้วคนก็บ่นกับสำหรับคู่อะไรวะคู่นิโนะกับอ่านางชื่ออะไรมามิ อืม น่าจะใช่ คนบ่นกันเต็มเลยว่าทำไมเอานิโนะอยู่อันนั้น เรียบร้อย โดนด่า เข้าใจแหละว่าคนเกลียดมามิเยอะ นางค่อนข้างจะแบบนั่นแหละ หน้าหมันไส้ โอ้ นี่ไง เรามีด่านพิเศษมาแล้ว ด่านพิเศษมันจะมีสามระดับอ่ะ มันจะมีแบบระดับง่ายอย่างเงี้ย ระดับระดับปกติ ถึงแต้มก็จะ drop น้อย แล้วก็มีสีแดงคือปานกลางและสีทองที่มันเป็นรางวัลใหญ่ ก็คืออยากได้แต้มเยอะแล้วก็กด boost มาตรงนี้ ผมเติม พี วี พี มามันก็มันก็จะใช้ได้แบบ Energy ใช้ได้สองอันต่อหนึ่งอย่างนี้ ใช้ตรงนี้ก็เล่นได้ แต้มเราจะได้คูณเยอะขึ้น ต่อด่านหนึ่งจะจะได้สบาย ก็คือเอาง่ายๆก็คือเราก็ต้องเก็บ เก็บ ว้าว
全国クイズだよ。
พยายามเก็บถุง
結構。
เก็บถุงไอ้ถุงไอ้ถุงเนี้ยถุงเนี้ยถุงเนี้ย ถุงแล้วก็ภารกิจก็ดูทางด้านซ้ายเนี่ย ซ้ายตรงใต้เวลามันจะมีบอกอยู่ให้เราเก็บอะไรมั่ง เราทำมาเราก็จะได้ถุง
よいしょ。
โอเค เสร็จ แต่เวลาก็จะเป็นเวลาจำกัด พอเวลาหมดปั๊บก็จะตัดออกเลย ตัดด่านออกไปเลย
大成功。このくらい余裕だ。
สำหรับการเล่นอย่างนี้เหรอ ก็ให้โฟกัสไปที่ถุงก่อน โฟกัสไปที่ถุงในด่านก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยไปนั่งทำภารกิจที่หลัง เพราะว่าเก็บจากในนั้นก่อนเราจะมีโอกาสที่แบบว่า quest มันจะเสร็จไปเลย เราจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสที่ quest ก่อน แต่แล้วแต่คนเล่นนั่นแหละ แต่ส่วนผมผมไม่ใช้ที่อย่างนั้นแหละ
ゴトパズスタート。
หูยเก็บสี
黄色を消すんだね。はい。
เก็บสีแล้วมีกล่องเป็นอะไรที่หงุดหงิดมาก
あ難しいな。
กล่องสีเป็นอะไรที่น่ารำคาญ ไม่ชอบ
すごい。いっぱいつなげたね。
บางด่านให้ทำลายกล่องสีเป็นอะไรที่ และคือสี
クイズだよ。
อืม สีที่ต้องเก็บก็คือสีม่วงกับสีเหลืองอะแต่ไม่ออกมาเลย
よし、つながった。はい。あー。早きこと風のごと
เอาจริงๆผมควรจะหาแบบด่านที่เป็นเป็นด่านอย่างนี้นะ ควรจะต้อง
つな、たくさん消えたね。
ควรจะต้องเอาของที่มันเป็นเปลี่ยนสีมาจะดีกว่า
クマさんおみくじ引いてみる？
แต่ก็ขี้ขี้เกียจเปลี่ยนแหละในพวกการ์ดเปลี่ยนสีส่วนใหญ่มันจะไปอยู่กับพวกสี่ดาวมากกว่า
はやよし、
อ้าวพูดเยอะเกินไปนี่เกือบตายเนี่ยเหลือหกชีวิตเหลือหกครั้ง
たくさん消えたね。あーん、あとご手だよ。
ก็ของนี้โนมา
やるね。
超映えるわ。
ううん。侵略すること火のごとし。
เปลี่ยนจากแคคเกอร์ให้เป็นสีเขียวแต่ด่านนี้ไม่มีแคคเกอร์
ち、わかるでしょ？つながった。
โอเคเราเหลือแต่ของ
さすがだね。
พี่คนโตเรา
たくさん嬉しいの。早きこと風の
แย่ละ
課題は
เอ่อ ทำไงดี
残り一つ。
เหลือสามครั้งเท่านั้นสามครั้งเท่านั้น เฮ้ยโอเค
侵略する一つだ。
<laughs> ตรงนี้เราไม่ได้ทันเอาตรงนี้แล้วกัน
何分にしよう。音数
เกือบตายละแต่เกมนี้ตายไปก็
クリア。
จ่ายเพชรไปเถอะเสียเพชร
キャリアボーナス。
น้อยๆนิดเดียวเอง เสียไปแค่ห้าเม็ดแต่เราฟื้นขึ้นมาห้าชีวิต แล้วก็เวลาเราจบจบเนื้อเรื่องอ่ะเราก็จะได้มาประมาณสักสองสามร้อย
よかった。
หรือจบด่านเราก็ได้เพชรมาอยู่แล้ว จบด่านเนี่ยจบด่านเราได้มาถ้าเล่นเราได้เอสอะเราก็จะได้เนี่ยสิบห้าเม็ดก็จ่ายจ่ายไปเถอะเพราะอย่าด่านนึงอะแบบอย่าพยายามให้มันเกินแบบ
お兄ちゃん、
เกิน
あるよ。
สิบห้าเพชร เปลือง เพราะเราได้คืนมาเราไม่คุ้มทุน โอเคด่านพิเศษมาตัวบูทไม่มีแล้วเหลือแค่นี้ ก็คือถ้าอีเวนต์อย่างเงี้ยปกติผมจะแบบ กัดฟันฟาร์มอย่างเดียว
クイズだよ。
ฟาร์มไม่ขึ้นก็กดเพชรนะ กดเพชร energy กดเพชรอย่างเดียวเลย
シュルリ。もう少しお話ししよう。
มันมีเทคนิคมันมีเทคนิคฟาร์ม ฟาร์มไอ้ตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง
どの本にしよう。
กดกดไอเทมที่มีลงด่านแล้วเราก็ดูตรงไหนมีบ้าง
今年の
มันจะเป็นการหยุดเวลาสักครู่ เราก็ใช้จังหวะนี้แหละแบบจังหวะนี้ ถ้าแบบว่าเล่นด่านนี้มันจะมีของแบบของพวกแบบเก็บไม่กี่อันก็จะได้มาเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเรา เป็นการเทคนิคหยุดเวลาแป๊บนึงหยุดเวลาแป๊บนึงแล้วเราก็มอง เออเราตายด้วยระบบของตัวเองเกมนี้ <laughs> นี่ไงจะได้มาบูทนี่ใส่ไปสามชิ้นบูทมาสามร้อยก็จะได้นี่พันพันหนึ่งแต้ม โอเคแล้วมีโอกาสออกอย่างนี้ด้วยสองรอบ อ๋อนี่ไงระดับปานกลางมาแล้ว เออ กดต่อเลย สำหรับคนที่ไม่เติมแบบ วี พี มาสักสองก็จะฟาร์มค่อนข้างอีเวนต์นี้ค่อนข้างจะลำบาก อ่า
音数スタート。
นี่แล้วกัน
皆さんチョコ。
ไม่แตกด้วย
たくさん消えたね。
อย่าเพิ่งรูดหมดนะบางอันเราก็ต้องเก็บไว้บ้าง
結構難しいの。はい。あ
อือแข็งมาก
つながった。チュルリ。
โอเค
えい。クマさんチョコ。
ลองเก็บสีเขียว
いいか。侵略すること火の
สีลุงสีลุงเก็บสีเขียวก็ได้ สีหลุงก็คือ เอ๊ะ สีหลุง
早きこと風をどのようにしよう。
เป็นอะไรเสียงเพี้ยน
おみくじ引いてみる？
สีลุงก็คือแบบว่าถ้าเราเก็บสีไหนก่อนมันก็จะเป็นสีนั้นไปโอ้แย่ละ
たくさん消えたね。
夜桜って超映える。
やるね。いいよ。
โอเค มีของนีโน่มา
侵略することゴトパズ
โอเค
クリア。
สีลุงก็จะเป็นแบบตัวแทนเก็บสี แล้วแต่ก่อนก่อนที่เราจะเก็บสีลุงคือเราต้องเก็บสีนั้นก่อนนะ อย่างเช่นมี quest ให้เก็บสีเขียวแบบเมื่อกี้ก็ลากจากสีเขียวก่อนแล้วก็ลากไปหาสีลุง ระหว่างทางนั้นถ้าเราเปลี่ยนสีปั๊บมันก็จะนับว่าเป็นสีนั้นเลย มันจะไม่นับว่าเป็นสีเขียวตั้งแต่ต้น เวลาเราลากไปเปลี่ยนสีอื่นโดนสีอื่นแล้วลากกลับมาที่สีลุงมันก็จะนับจากตรงนั้นที่เรากลับมา จะจบไหมเนี่ยเนื้อเรื่องหนึ่งเนี่ย โอ้โหด่านเดิม
ゴトパズスタート。緑色を消すんだね。
เอ้ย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 กลับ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 อุ้ย ทำอย่างนี้ดีกว่า
チョコ。まだまだ行くよ。たくさん消えたね。
สีเขียว โอเค
よし。たくさん消えたね。
เราก็ต้องใช้สีม่วง อืม
あーん。早きこと風よ。チュルリ。
โอ้ทำให้แตก ทำให้ระเบิดต่อกัน ค่อนข้างยาก ทำให้ระเบิดต่อกันเป็นอะไรที่ยากมาก
つながった。
แต่เรามีไอตัวช่วยอย่างนิโนอยู่
戦国クイズだよ。
แต่ก็คือเราต้องภาวนาให้ออก
つながった。はい。
โอเคแค่นี้เราก็ได้ละ
あー。侵略ゴト
เป็นอะไรที่เก็บลำบากนะสำหรับการที่ให้แตกต่อกัน
クリア。
แตกต่อกันแล้วแบบมาในเวลาที่จับแบบ เวลาบางทีมันก็เวลามันจำกัด ค่อนข้างจะลำบาก ด่านปานกลาง ด่านปานกลางไม่กดบูท ไม่กดบูทก็จะได้ด่านละพัน นี่แหละ ปกติก็ฟาร์มอย่างนี้เลย ฟาร์มอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็ปาเพชร ปาเพชรไป energy หมด ปาเพชรฟาร์มอย่างเงี้ย จนถึงสามแสนอ่ะ
ゴトパズスタート。
สำหรับอีเวนต์ อีเวนต์อัพเวลอ่ะ เป็นอะไรที่เหนื่อยแบบเหนื่อย
はい。あー。
อ่ะ ด่านนี้เราต้องเน้นเก็บอีน้องห้าเพราะว่า
すごい。いっぱいつな
น้องห้าเรามี skill ทำให้แคคเกอร์เปลี่ยนสี
たね。クマさんチョコ。早きこと風
ไม่ต้องก็ได้แคคเกอร์มัน
たくさん消えたね。
โดนสองทีก็ระเบิดละ
たの？
うん。たくさん消えたね。たくさん消えたね。今年もよろしくね。
โอเคเราเจาะไปแล้วอันนึง
すごい。いっぱい
夜桜って超映えるわ。
やるね。うん、
นี่ไงมาละเปลี่ยนสี
たくさん消えたね。もちろん食欲の秋ですが。
ก็จะเปลี่ยน
いつき。
เปลี่ยนนั่นแหละ เปลี่ยนไปตามสีที่มันอยู่นั่นแหละ
よし、たくさん消えたね。
チラシをどうぞ。
まだまだ行くよ。全部クイズだよ。えい。ゴトパズ、クリア。クリアボーナス。
โอเค จบ สำหรับเกมนี้ก็ อืม ก็ครบปีมาแล้วอ่ะ ก็ครบปีมาแล้ว ผมก็เล่นมาก็เกือบจะปีนะ
大成功。
ก็ ขึ้นสามร้อยอยู่ ก็จะมีบางวันมั่งที่ขี้เกียจเข้ามาก็ไม่ได้เข้า ก็เกือบจะ ไอ ดี นี้ก็เกือบจะถึงปีอยู่แล้ว อันนี้เรามาเป็นปกติ อีเวนต์นี้ยาก ยากกว่าการที่ว่ามีอีเวนต์ที่ให้เล่นกับเพื่อนอีก อีเวนต์ให้เล่นกับเพื่อนดูสบายไปเลยอ่ะ หลังจากเจออีเวนต์เนี้ย อีเวนต์แบบ อีเวนต์แบบฟาร์มเก็บเวลอ่ะ ผมแบบ โอ้โห ยอมฟาร์มกับเพื่อนดีกว่า
あー。
แต่ฟาร์มกับเพื่อนก็ลำบากอยู่ดีนั่นแหละ เพราะว่าคนมันต้องช่วยกัน ถ้าคนมันไม่ช่วยก็ลำบาก
おみくじ引いてみる？
เกมนี้ค่อนข้างทำอีเวนต์ออกมาน่าปวดหัวสำหรับผู้เล่น
どこ見てたの？
คน คนมันแบบ คน คนมันไม่มีตังค์เติมอ่ะ มันก็จะแบบว่า จะแบบ เออ มันฟาร์มลำบากนะเว้ย แบบ คนแบบ คนมันไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นอ่ะ ไม่ได้เติมเหมือนพวก top serv อะ top serv ที่แบบ ไอ้มีแบบเปิดการันตีได้แบบ มีการันตีซื้อแพ็คที่มันแบบได้ตั๋วเยอะๆ แล้วก็การันตีได้ อีห้าพันห้า ห้าห้าห้า ไอ้แพ็คนั้นคือแพ็คขี้โกงมาก คือแบบคนไม่มีเงินนั่นคือโห pay to win จัดๆอะ จริงๆ แต่ก่อนก็ไม่มีอะ แต่พอหลังๆแบบปรับ rate ขึ้นมา ปรับ rate ให้มันลงไปอะแบบ เอายากๆอะ ปรับ rate ให้มันกดออกยากๆอะ ก็เอาแพ็คนั้นเข้ามาแล้วแบบ โอ้โห
ゴトパズスタート。
คนเติมเท่านั้นที่จะเก่ง
つながった。戦国
เราต้องทำให้แตก แตกต่อกันห้าอันด้วย
熊さん
โอเค เราเอาน้องเราลงไปก่อนดีกว่า
まだまだ
น้องสาวสุดน่ารักแล้วก็ตัวช่วย
難しい。
โอเค น่าจะได้ละ
いい感じ。侵略する
อ้าวเหลือสั่นละครั้ง
かのごとし。もう少しお話ししよう。つながった。
เกมนี้ก็หาของเล่นเรื่อยๆ
えい。
แต่ก็รู้สึกว่าเกมไม่ได้ทำแบบของของอะไรมาใหม่
飾ることや
แล้ว
熊さん
มันไม่ค่อยมีของอะไรมาปวดหัวแล้ว
ゴトパズ、クリア。
ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
クリアボーナス。
น่าจะคงไม่แบบอัปเดตอะไรแปลกๆใหม่ๆเพิ่มอะ อาจจะทำแบบนี่ก็ได้แบบเป็นเป็นที่บังเป็นที่บังแบบม่านบังมาเวลาแบบ เออโดนทีก็ชักขึ้นชักขึ้นไป
よかった。
ดีดขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆเปิดลงมา <laughs> วุ่นวายหนักกว่าเก่า แค่นี้เกมก็ยากพอแล้ว แล้วก็เนื้อเรื่อง ปกติเกมนี้ก็ประมาณอีเวนต์หนึ่งก็ประมาณนี้แหละ เนื้อเรื่องมีแปดบท เจ็ดแปดบท ด่านละห้า แล้วก็ด่านพิเศษเก็บเอาแต้ม
ゴトパズスタート。
มันมีจังหวะให้เราขี้โกงได้เยอะ เราใช้ประโยชน์จากการขี้โกงในตอนที่มันกำลังนับ ready อยู่ก็ได้
えい。どこ見てたの？
แล้วก็เก็บสีแดงก็สีแดง โอ้ สีแดงไม่ไม่มาตรงที่เราเก็บเมื่อกี้เลย
こと火のごとし。
อ้าว ไม่เป็นไร เก็บตรงนี้ก็ได้
チョコ、えい。
อ่า แล้วก็สีเหลือง
この気持ち、
ไม่ต้องรีบ
わかるでしょ？
เล่นแบบเล่นด่านพิเศษเก็บแต้ม ไม่ต้องรีบขนาดนั้น ยังเป็นแบบระดับปานกลางระดับระดับง่ายอ่ะ ยังไม่ค่อยรีบ แต่มันก็ยังอยู่ในเลเวลน้อยๆ เลเวลแบบของด่านพิเศษ มันจะมีตรง ตรงนี้มันดูได้เนี่ย ตรงนี้ ว่าเราอยู่ rank ประมาณเท่าไหร่ ไป เนื้อเรื่องหนึ่งจบลำบากมากสำหรับคนที่แบบต้องฟาร์มต้องฟาร์มแต้ม อยากจะฟาร์มแต้มแต่ก็อยากจะเล่นเนื้อเรื่อง ลำบาก
島さんチョコ。
อะ
チラシをどうぞ。これでどう？
บางทีก็มีบ้างที่อี้ <laughs> มันลากไม่โดน
これでどう？
และให้ลากสี่
チュルリ。
เอา
チェイン
อีกคนละ พักกันเต็ม
結構気持ちおみくじ引いてみる？その調子その
โอเค เรียบร้อย ด่าน ด่านพิเศษ ด่านพิเศษแรงไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น มันอยู่ที่ว่าเราไปเก็บถุง เก็บ เก็บแค่หนึ่งแต้มมั้ง หนึ่งแต้มก็เต็มเอสแล้ว เต็มเอสไม่ได้ช่วยอะไรหรอก อุ้ย แบบนี้เราโชคดี เราโชคดีนะที่ไม่ใช่เวลา เวลาที่แบบโบนัสมาแล้วเราได้อย่างนี้มาสองสามรอบ เราได้ด่านพิเศษทีๆเรา เราก็ดี
もう少しお話し
เราต้องใช้แต้มนะในการเล่น
あーん、どの辺に
สีแดงสี่อัน
チュルリ。
โอเค แล้วก็ลาก จบ โอ้ ส่งข้อความรัวๆเลย ไม่ได้ปิดแจ้งเตือน ขอ ขออภัยด้วยครับ
やりましたね。大成功です。
โอเค ไป อืม โอเค เรากว่าจะจบในเรื่องหนึ่ง แล้วก็เราก็ต้องมาตรงนี้สำหรับอีเวนต์นี้มันค่อนข้างจะยุ่งยาก นี่ แล้วแต้มที่เราฟาร์มมาเนี่ย สองหมื่น เอ้ย หมื่นสองเนี่ย อัพทีห้าร้อย อันนี้ยังอัพได้
いいこと。
โอ้พอใส่สีอย่างนี้ชุดอย่างนี้สวย กดอัพพืชเดียวก็ได้นะแต่อัพแบบ
けた狐は
เฉลี่ยกันดีกว่า
実は神様の使いだったって逸話ね。
เราอัพพืชเดียวกันเรา ไม่ไหว
勉強も
ฟาร์มพลังหลังมันเยอะ
それ以外もうまくいきますように。
โอเค นี่ไงเฮ้ยแต่อีเวนต์นี้อีเวนต์นี้ก็เริ่มใจดีแล้ว
おみくじ結べました。
เริ่มแจก เริ่มแจก energy ให้มาแบบเล่นแล้ว
願い事かけました。
โอเค ทีนี้เราก็ถึงเลเวลห้าแล้ว พอถึงเลเวลห้าแล้วเราก็จะได้ เราจะได้ตั๋วมาห้าใบ ถึงเลเวลห้าเมื่ออัพ แล้วก็เลเวลสิบเราก็จะได้โลโก้เอามาเป็นสติกเกอร์แปะในตอนเราถ่ายรูป นี่ก็แปะข้างบนนี่ไง แล้วก็มีตั๋วมีฉากหลัง นี่ไง การันตีอยู่ที่เวลสามสิบแล้วแต่ละคนกว่าจะขึ้นสามสิบได้ โคตรเหนื่อย อีเวนต์นี้ก็มีของอัพในอีเวนต์อยู่แล้ว โอ้ย ทำกดอย่างนี้มาแต่คนมันเปิดเติมเยอะๆ หรือว่าทำอะไรมันก็ <laughs> มันก็ใส่มาเลย นี่ไง ใช้หนึ่งพัน เฮ้ยทำไมถูก
恩返しじゃないけど、いいこと教えて。
อ่า ถ้าถูกอย่างนี้ก็สบาย อาจจะอัพขึ้นสบาย ไป
助けた狐は実は神様の使いだったって逸話ね。
ต่อไปใช้พันห้าป่ะหรือสองพัน เลเวลสามใช้ อู้
勉強もそれ以外も。
อู้ เลเวลสามก็ว่าอยู่ อุตส่าห์ลดราคา ลดราคาจากตอนแรกเลเวลหนึ่งขึ้นเวลสองใช้พันหนึ่ง ตอนนี้เหลือห้าร้อยแล้วต่อมาก็นี่พันหนึ่ง พออัพว่าจะอัพขึ้นเวลสาม โอ้โห กระตุกเลย สะดุ้งเลย ห้าพัน
恩返しじゃないけど、いいこと教えて。
เนี่ย เมื่อกี้เรามี เอ เอ Energy ประมาณสัก สามสิบห้าใช่ไหม ตอนนี้เราเหลือ เราเหลือสิบสี่ แล้วแบบ เราได้แค่นี้เองนะ เพิ่งได้แค่สิบเองอะ แล้วปกติ ปกติเวลาฟาร์มอะ ผมก็จะนั่งลูดด่านไม่หมด แล้วเวลาแบบ ถ้ามันไม่มีด่านแล้วก็มากด กด auto ตรงนี้ มันเป็นการให้เล่นให้ ด่านมันจะขึ้นมาง่าย แต่พยายามลูด ลูดด่านไปให้หมดก่อน เก็บเพชร เราก็ต้องใช้เพชรเหมือนกัน อีเวนต์อย่างนี้อ่ะ ถ้าเราไม่มีเพชรอ่ะ เราลำบาก เอ้ย
ヒーロー楽しい料理。
ด่านจับเวลาด้วย อืม
その調子その調子。
จับเวลาแล้วข้อระฆังสามสิบ
戦国クイズだよ。やるじゃない。
แล้วก็เก็บสี
気持ち
โอ้เก็บสีในด่านด่านจับเวลาแย่แล้ว
わかるでしょ。いい感じ。おみくじ引いてみる？
ยากมากๆ
乗ってきたわ。
ยากมากๆ
おやー、いい感じね。
さんチョコ。これでどう？
โอ้โห
課題よいしょ。
แต่ตีระฆังอันนี้ตีระฆังสบาย ไม่ได้ตีระฆังยาก บางทีระฆังกวนโอ้ยแบบกวนโอ้ยกวนโอ้ย
明けましておめでとう。
ปลดกุญแจ
チラシをどうぞ。乗ってきたわ。
โอเค แล้วได้เวลาคืนมาสิบ สิบวิ
その調子。よいしょ。これでどう？
เปลี่ยนกุญแจ แล้วเปลี่ยนสีแดงให้เป็นสีแดง สุดยอด
さんチョコ。
เราต้องเก็บสีเหลืองด้วย สีเหลือง สีเหลือง
楽しいね。
เข้านี่ก่อน สั่นระฆัง
いいチラシをどうぞ。これでどう？うん。いやー、やるじゃない。夜桜って超映えるわ。大コンボ。結構
ไป อ่าแย่ละ เอ๊ะ
もちろん食欲の秋ですが、ジュルリ。
ตอนนี้เดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบไปกว่า จบตอนนี้เราไปแล้วดีกว่า
ゴトパズ
รู้สึกคลิปมันจะยาวเกินไป
クリアボーナスよ。
อู้อู้อู้เยอะมาก สองแสน แต้มสองแสน ยังไม่อยู่ top serv หรอก top serv บางคนมานั่งฟาร์มแต้ม <laughs> นั่งกดไม่ให้ quest มันเสร็จอะแล้วก็นั่งฟาร์มแต้มไปเรื่อยๆ บางคนอะบางคนอะอีเวนต์หนึ่งอะทำ top serv อะล่อไปสิบล้าน นั่งเล่นยังไงไม่รู้สิบล้านตายเกิดไปไม่รู้กี่รอบ มีด่านโบนัสมาด้วย ยังไม่เห็นสีทองเนี่ย โอเค ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเราจะมาฟาร์มกันเราก็จะมาต่อในคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าจะมานั่งฟาร์ม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ